สวัสดีค่ะมื้อนี้นกมาเดินทางมาที่วัดปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะได้ยินว่าจะมีพ่อจ้ำเพิ่นมาเฮ็ดอ่าพิธีนะคะ จากเชือกแขวนคอตายนะคะเพิ่นส่งมาให้จากอำเภอบันดุงนะคะเนาะนะคะเพิ่งเสียชีวิตเนาะค่ะเนาะเฮาก็เลยจะมาเอาตัวเลขไปฝากท่านผู้ชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกในเด้อค่ะเนาะเฮาจะมาถามจากปากพ่อจ้ำเลยงวดนี้ได้ตัวใดนะคะ
บางใดก่อน
วันที่มันตายวันที่ยี่สิบสาม
แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นตายได้สามสิบแปดมื้อบอกเพิ่นแน่แต่ก็บ่ได้คิดเอา
โต โต โตเล่าเองมาว่าท่านเสียชีวิตได้จักวันแล้ว ถามในถ้ำในส่งว่าสามสิบแปดวัน ท่านเป็นหยังจังเสียสละชีวิตว่าแฟนหักหลังก็เลยบ่อยากถามไปนะบ่อยากเบาไปเลี้ยงที่บ่ดี
ตาย
อืม
มาถามพี่ป้อม
โอ้จะเป็นไง
มาถาม
คนอายุสามสิบสามปีนึงเนาะ
สามสิบสามปี
ลูกใต้
เจ้าจะมีขึ้น
ลูกใต้ข่อยก็เกิดกันก้อนปีหนึ่งเกิดก้อนได้นี่ลูกใต้กกดิ้น
จ้า
ตักมือล่ะ
ถามที่หลังจังใด
แต่คุยน้ำเพิ่นหุ่นเนี้ยก็กี่ห้อง
เจ้าของอันเพิ่นมาหรือผู้ใด
เพิ่นอยู่บ้านใดก็โอน
ดุงครับพ่อเนี่ย
ฮะ
บ่เพิ่นตายเรื่องเพิ่นน้อยใจแฟนเพิ่นบอกเพิ่นว่าเป็นหยังฮะ
แม่นนั่นล่ะแม่นแม่น
แม่ใหม่นั่น
โอ้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นน้อยใจแฟนเครียดให้แฟน
อืม
เพิ่นว่า
ท่านถามรู้เล่ามีแฟนเล่าเรียนหนังสืออยู่บ่
แต่เพิ่นมีแฟนอยู่บ่
แม่หมายเอิ้นเอาบ่อืม
นั่นล่ะกับแฟนคือเก่านั่นล่ะ
แฟนเพิ่นนั่นล่ะ
เออ
แบบว่า
ลูกแม่ว่าแม่เป็นร้านแม่
แบบว่าสิสิเป็นคนมากเนี่ยเตียมามาเอิ้นไป
เออ
อืมเขาอยากเอาไปนั่งเขาก็มาเอิ้นไปตัว
เพิ่นว่าเพิ่นเครียดให้แฟนแฟนเฮ็ดบ่ดีว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
อืม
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 เพิ่นว่าเพิ่นตายได้สามสิบแปดมื้อแล้ว
เอิ้นเอาไประบาย
แต่ว่าอะไรจังมือบัด
ว่าเพิ่นตายได้สามสิบแปดมื้อแล้ว
ก็สิเดือน
ตายยี่สิบสาม
ยี่สิบสามวัน
ได้สิบกว่ามื้ออืมได้สิบกว่ามื้อ
ยี่สิบสามเดือนสิงหาก็ได้ยี่สิบสาม
แสดงว่าแกบอกเลขเลขล่างซื้อ
แสดงว่าบอกเลขซื้อสามแปดมันว่า
สามแปดเลย
สามแปดห้า
เลขล่าง
จ้า จ้าเพิ่นวางซั่นล่ะ
มันนี่ก็ว่าอยากกินเรา
อยากกินเหล้าสามแปดห้าซั่นนะ
เนี่ยนู่นว่าน้ำไหลแล้วน้ำสามแปด เลขล่างออกสามแปดมันดีวะนี่
นั่นล่ะ สามแปด สามแปดซื้อไว้นำนะจัง
อืม
ผู้สาวเอิ้นไปหน้าน่ะพ่อ
ซั่นล่ะ
อยากเป็นบอก
ยาย
โอ้ผู้สาวอีหลีนี่
เลข
บอกเลขแล้วซื้อสามหางนี่ไว้
บอก บอกให้เจ้าฟังว่าผู้
เพิ่นให้ตัวใดก็คุณพ่อ
หกสี่เก้ากับสามแปดห้า
สาวผู้สาวเอิ้นไปหน้า
โอ้
ฮะ
ผู้สาวเอิ้นไปหน้าอือได้ไปหน้ามือนั้นก็ผูกมือนั้นเลย
อ๋อผู้สาวเอิ้น
อืม
อืม
ไปหน้า
อืมนั่นเลยเพิ่นเว้าอยู่
อ๋อจ้ะจ้ะ
ผู้สาวนี่เป็นผีได้ว่าเป็นคน
เออก็ว่าผีหั่นล่ะเดี๋ยวนี้เอิ้นเราไปหน้าหั่นนะ
เออแต่ว่าผู้สาวหักหลัง
หมู่
ผู้สาวหักหลังสิแม่นล่ะ
เออ เออ
เขา
หลายมันกันหลายคน
อืม
อืม
เขาเราว่าเราว่าผู้สาวหักหลัง
บาดนี้เอิ้นไปแล้วจักสิเฮ็ดหยังให้เราเราเลยเครียดเนาะ
เออ
กูว่าบ่
จ้ะจ้ะโอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
คิดว่า
อืม
ตาเบิ่งคลิปเด้อค่ะเด้อ
สี่สามสองเก้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สี่สอง
อืม
ได้ตัวใดบัดนี้เอาแม่นกเบิ่งแหน่
ได้ตัวใดเตียเจ้าบอกเพิ่นแน่เพิ่นทายอยู่นั่น
นี่เพิ่นเอาไม้เพิ่นทายเนี่ย
นี่บ่
อืม
บ่อยเพิ่นฟังได้ที่ตอนทำพิธีไหมค่ะ
อืม ตอนทำพิธีเพิ่นนั่น
เป็นจังใดจังซี่ไหม
เพิ่นถามเพิ่นผู้อ่อนเพิ่น ตายนั่นเพิ่นว่าเพิ่นบอกหกสี่เก้าที่แรกคิดว่า <coughs> ถามกันคุยกัน ผู้ส่งนี่คุยกันว่าท่านเสียชีวิตจักมือแล้วแกว่าสามสิบแปดมือ
อืม
อืม บัดนี้ ก็เลยบอกว่าเลขนี่ถ้าเที่ยวมาจากไสจังสิถือ แกว่ามาแต่เบี้ยงบน เบี้ยงบนตัวใดแกบอกหกสี่เก้า บ้านแม่คันถือสิอยากหยังอาจารย์สิซื้อให้บ่ว่าที่เลยว่าอาจารย์ซื้อให้อาจารย์เว้าแต่อยู่นี่เด้
โอ้
เออ เลย มันเลยไปออกอาจารย์อาจารย์เพิ่นสิซื้อให้คันว่าว่าท่านบอกถือเลขงวดนี้ ว่าอยากได้กินเรา
อืม
กินเราเรานั้นเรายี่ห้อหยังยึดเราเราอีหยังเราสามแปดหาแกเลยวางซี่
อ
อืม
มันืมันก็ติดตัวหนาคือเก่าสามแปด
ม
เออสามแปดซื้อ
แต่ว่า
อืม
ซื้อสิ
พูดถึงเนี่ยว่ามันนำไล่อันสามแปด มันเป็นคันแม่นมัน
อืม
มันที่เป็นสามแปด แต่ว่าว่าบ่เอาเด็ดเด็ดตัวเดียวหมู่นั่นบ่ถือว่าจันตัวเว้า
อืม
แกเรียกว่าสี่เก้าแกบอกสองตัวเลย
อืม
สี่เก้าแกว่า เอาเด็ดตัวเดียว สี่เก้าเนี่ยนอนเบามันก็เรียกหัวนะ
อืม
อืม
ก็เรียกว่าที่ที่แน่ๆนี่มัน มันอะไรสองตัวนี่แหละตัวตัวมันใจเขาก็ซื้อบัตรตัวราคามันนั่นมันบ่ล่ะ
จ้ะ
เออ
หกสี่เก้าเนาะ
มันเรียกว่า อันว่าท่านสิให้ซอย ที่อยากได้ทำบุญ ไปหานี่กันสิบอกจักงวดเลขแกเรียกว่าบอกสี่งวด มือใจชี้งวดว่าซั่น เพราะว่าเลยว่าแกว่าคือมันจะมาคุยกันว่ามันของถือง่ายๆว่าซั่นดอกบอก เก่งเก่งเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ว่าซั่นเอาให้ได้งวดนี้เอาเด็ดๆตัวเดียวซะกันเป็นแนวทางว่าซั่นดอกมันก็เลยว่าชี้เก้า
จ้า
อืม
บัดซี่งวดพ่อเอาจังใดซะค่ะ
ชี้งวดเอาคือเก่านี่ละ
พ่อก็สิมานั่งเฮ็ดเอาคือเก่า
เอานี่ละฮอดเวลาหมดละเออ ว่าแต่ว่ามันถือกเดี๋ยวนี้
จ้ะ
ถือกกับพ่ออยู่นี่ อืมแต่ว่า มื้อแรงกันมื้อแรงก็รู้ดอก
ถ่ายหนาเพิ่นคักแท้
เอา
ถ่ายเด้
บ่
เอาไหม
เรียบร้อยแล้ว
เรื่องเราก็
เป็นหยังวะ ได้บ่ถ่ายได้อยู่นอกหน้าพ่อ
มาถามอาจารย์เลยดอก โทรถามอาจารย์ครับฝัน
ลงอีก
ให้เพิ่นบอกเลย
ฟังดีกับเพิ่นยาก
ผมก็สิบอกเพิ่นน่ะนะผมก็สิออกมาหาเพิ่นดอกคันฝันแปลกๆดีๆก็สิบอกเพิ่นได้ให้เพิ่นบอกสมาชิก เพิ่นฝันดีอยู่ซื้อรวดเพิ่นว่ารวด อืมมันได้เหมือนกันตัว
ได้ท่านแล้ว
อืม ต่อปีถือผมไปเอาถือสามสี่งวดสามพวกนี้เพียงถือเลี่ยนเลี่ยนกันเลยดิปีผมถือจากหมื่นหนึ่งไปถึงแสนกว่าเนาะ เที่ยวสุดท้ายซื้อตัวละล้านกับหมูไปเหมือนกันทั้งสี่ซื้อผู้ละล้านล้านสว่างนี่บ่ขายเลยน้ำบ้านบ่ขาย
จ้า
ซื้อตัวละล้าน ห้าแปดเนี่ยบอกห้าแปดตัวเดียวเรียกออกห้าห้าเก้าเนี่ย ซื้อตัวเดียวก็อีหลี หมูนี่ว่าโอ้ยลมได้เงินถือผู้ละแสนสองแสนเบิดผู้ละสามสี่ห้าหมื่นเนาะไปมึงนี่ว่าซั่น โอ้ยว่าหมูเจ้าซื้อหา มันบ่ซื้อหาเก้าน้ำเจ้าคนบ้านนี่ผมมันฝันว่าได้ไปมุดมุดลงไปงุ้มบอกกบ ซื้อแล้วว่า โอ้ยเฮาบ่ซื้อหาเก้าไว้เนี่ยเว้ย ข่อยฝันว่าข่อยลงมุดลงไปงุ้มจับกบบ่ซั่นก็ยันเป็นหาห้าห้าเก้าซั่นว้ายเหี่ยวฝนออกปานขวดเลย
ซื้อเก้าสี่ที่
เออ งวดงวดถือผู้ละแสนนั่นกลัวนั่น มันบอกสองเก้าพุ่มอยู่นั่นล่ะถือสามงวดอยู่หน้าตัวเดียวสองเก้าตัวเดียวเลยบ่กลับบ่หยังเลยสองเก้าเลยเรียกล่าง
จ้า
คือกันกับเจ็ดหกจังซี่ล่ะนี่ถือกันน่ะ
หน้าประตูเลี้ยงเก่า
อ่า ถือสี่งวด เลี่ยนกัน แน่นอนน่ะเลข ในจำนวนที่เขียนเพิ่นเขียนไป ถือแน่นอน เพราะว่ารู้รู้จากในถ้ำนี่แหละถ้ำมันมันมันไหลไหม คันถ้ำอื้อกักอักนี่บ่อันโอ้ยบ่บ่บ่ถือบ่มอง
เฮ็ดเฮ็ดน้ำตาเทียนมันมักมันบ่ขีด
อืม
เอาเอาจังซี่ทำ
ถ้าผมผมเฮ็ดก็ได้นั่นออกแลน บนกิ่วเลยผมเฮ็ดเบิ่งแล้ว
จ้ะ
แต่บ่บ่บ่แม่น บ่แม่นเด้ แต่ว่าน้องแมวน้องแมวนี่น้องแมวแม่นอยู่
มีอยู่ที่ปูของแมวคนโทรมาจะให้อยู่แต่ว่ามีคนเด็ดให้
เออเอามาเฮ็ดลองเบิ่งตัวเนาะ
หวดรุ่นคนแน่จังบ่หลาย
คนเดี๋ยวผู้นี่โทรมาว่าจะเอาน้องแมว
บ่ให้มันถือกวนให้มันถือกวนกันบ่ถือ มันถือแตะกวน
ให้มันถือซะก่อนติ
เออ
หกสี่เก้านะฮะซื้อเลย
เออหกสี่เก้า
เออไปดึงตะนีน้ำยาครับ
โอ้ยซื้อกันมันถือสามตัวซื้อตัวละสองร้อยก็เขาก็ได้หลายแล้วล่ะ
แม่น
เออถือแสนกว่าแล้วนี่
ค่ะสรุปเนาะค่ะเนาะ อ่ามื้อนี้นะคะ นกกะมาที่วัด ปู่สี่สิบเนาะค่ะเนาะก็ได้เลขหกสี่เก้านะคะ เน้นๆเลยนะคะทำพิธีจากเชือกผูกข้อนะคะ เชือกเชือกแขวนคอจากคนที่เสียเสียชีวิตแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นว่าเฮ็ดพิธีนางส่งขอเอานะคะ ว่าจะให้สี่งวดเนาะถ้าถูกพอจำเพิ่นก็จะส่งอีกนะคะ ก็จะทำพิธีอีกนะคะ ถ้าบ่เข้าก็บ่รู้คือกันนะคะว่า จะเฮ็ดต่อบ่หรือแบบใดนะคะเฮาก็มาถาติดตามทาลุ้นไปนำกันเลย แต่ว่างวด สิบหก กันยายนนี้ได้แล้วนะคะ หกสี่เก้า นะคะเนาะ แล้วก็ สามแปดห้า นะคะ สามแปด นะคะ สามแปด นี้เป็นล่างนะคะเนาะ หกสี่เก้า นี้คือเน้นๆเลยนะคะเนาะ พิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับทางช่องของนกก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะเนาะ เนาะตัวใดตัวเลขดีๆเด็ดๆทางใดก็นำมาฝากนะคะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ